All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัด ศรีพันต้นนะครับจะเป็น รถเริ่มเข้ามาแล้วไป
ก็เลยถ่ายภาพเลย
รถผมเริ่มเข้ามาแล้วอ่ะ
ข้างในนี่
ตอนนี้เราอยู่วัดที่2แล้วนะครับที่มาทำบุญ ขึ้นทางนี้ก็ได้มั้งหรือจะไปดูทางนี้
ไม่เอา
อันนี้ชื่อวัด พระธาตุเขาน้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในครับ
ไหม
มาต่อกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ มาที่วัดที่3นะครับ เป็นวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับผม เดี๋ยวพาไปทำบุญกันข้างในครับ
เป็นปีเกิดของ สายเลาะ คนขับสายเลาะ ชเวดากอง ประจำปีเกิดมะเมียนะคะ
วันนี้เรา มาทำบุญวัดที่4นะครับผมเป็นวัดชื่อวัดภูมินทร์นะครับ เดี๋ยวพาไปทำบุญแล้วก็ดูด้านในนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง 95เต็มถังเต็มถังครับ ตอนนี้เราอยู่ปั๊มปตท.นะครับ ตัวเมืองน่านกำลังจะเดินทางกลับนะครับผม ครับ โอ้ย ไม่มีใครต่อหลังเนาะ บรรยากาศตอนเช้า ประมาณ 10 โมงกว่าๆโอ้ รถเยอะ เซเว่น มาหน้านี้ยังไม่ได้ลองกินกาแฟสักแก้วนะเดี๋ยวต้องขอ ลองร้านนี้ก่อนกลับสักหนึ่งครั้งครับ ชื่อร้านอะไรเนี่ย เลี้ยวซ้าย แม็กแรบบิทคาเฟ่ เปิดหรือยังเนี่ย โอ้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  ร้านปิดเหรอ เอา <laughs> ปิด โอ้ไม่ได้กินครับท่านผู้ชม ไปกลับเลยแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวผมเดินทางกลับเลยแล้วครับ มาถึงเส้น น่านที่จะเข้าแพร่นะครับตอนนี้ ตรงจุด ขายของรถติดมาก โอ้ย ซื้ออะไรกันข้าวหลาม แต่ทำไมรถติด ทำถนนเนาะ อ๋อ จุดตรวจ ขอที่เรามาทางนี้ เธอลองดูเขาแจกอะไรอ่ะ <laughs> ผมไปเลยนะ มีอะไรเป็นด่านตรวจเฉยๆครับ ไปกันต่อ ออกจากน่านเข้าแพร่แล้วนะครับ รู้สึกว่าเร็วเนาะ ขาไป จากแพร่เข้าน่านนานๆนี่จากน่านเข้ามาแพร่แป๊บเดียว ตรงนี้มันเป็นแบบถนนรวมนี่ไงที่จะแยกไปขึ้นเหนือแล้วก็เข้ากรุงเทพมันจะมาทางนี้หมดนะ รถมันก็เลยเยอะ โดนตำรวจจับไอ้หนูเว้ย ไม่มีทะเบียนท่อดังเอา ไอ้หนุ่ม เฮ้ย โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง เส้น ขาเข้าอุตรดิตถ์นะครับผม มันจะมีซุ้มที่ขายแคบหมูครับผม เป็นโซนอยู่ของเขาอยู่ นี่ครับ น่ากินมาก รถก็เริ่ม ทยอยกลับแล้วครับ ดูบรรยากาศรถกลับ โอเคครับ เดี๋ยวแวะ ซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับผม ตรงนี้จะเป็น จุดชมวิวเขาพลึงนะครับ ตรง เส้นอุตรดิตถ์ โอ้ก็เบรกแรงแท้บักกะบาเลย รถเรามันบรรทุกหนักไงมัน ตอนนี้ถ้าเบรกความเร็วมันต่ำกว่า60อ่ะพวงมาลัยมันสั่นเนี่ย กล่องท้ายมันหนัก มาสด้าเบรกแช่นานเกินไปเบรกไหม้ แซงแล้วนะจ๊ะ ขอแซงก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้เรามาทางเลี่ยงเมืองพิษณุโลกนะครับจะไปออก ภูเรือ ก็ทางก็จะตัด โอ้ยหลุม นาข้าว ครับตอนนี้เดี๋ยว ระหว่างทาง เดี๋ยวจอดไว้กินข้าวตามร้านของชาวบ้านนี่แหละครับผมเป็นร้านข้าวก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวกาแฟโบราณ ร้านของคุณยาย
แล้วก็คะน้าหมูกรอบค่ะ คืออะไร ฉันสั่งก๋วยจั๊บกับคะน้าหมูกรอบ
อืม
ฉันเด็กก๋วยจั๊บ20-30เอง โอ้
เคยกินก๋วยจั๊บได้ไหมล่ะ
กินกาแฟคุณยายไหม
กินอยู่เดี๋ยวก่อน
เอาก๋วยจั๊บเอาข้าวเลยไหม
อันนี้เป็นเมนูครับ ไม่กินก๋วยจั๊บนี่แหละไม่กินข้าว โอเคเดี๋ยวรอเมนูสักครู่ครับ ก็มาแวะได้นะครับทางเล็กๆร้านอร่อยมีก๋วยจั๊บอาหารตามสั่ง ชากาแฟมีหมดนะครับ ชื่อร้านเนี่ยครับ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บสูตรโบราณ ผ่านมาก็มาแวะพัก แวะกินได้นะครับอร่อยด้วยถูกด้วยชามละ 20-30 บาทหากินที่ไหนได้ เนี่ยครับถ้ามาทางเลี่ยง มันจะมาเส้นตรงนี้ครับเล็กๆแล้วก็แวะกินได้ครับ จะมีคุณยายเจ้าของร้านทำให้ดู <laughs> โอเคครับไปต่อละ มันไม่ได้เบาเลยเนาะ เบาว่ะ โอ้ เหม็นน่ะว่าได้กลิ่นไหม กลิ่นคัดไหมนะ ไม่รถทัวร์ก็รถกระบะนี่แล้วสองคนนะ อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว ตอนนี้กี่โมง 4:14 น.นี่ไงนี่ไง ถึงแล้วจ้าอุดร โอเคครับตอนนี้ เราเดินทางมากลับมาถึงอุดรแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่เซเว่นแถวบ้านแล้ว แวะมาซื้ออะไรกินเพิ่มพลังหน่อย พรุ่งนี้ต้องไปทำงานต่อแล้วก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วกด ติดตามให้ด้วยนะครับเพิ่มไปที่กระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิป หน้าที่เราจะลงต่อไปนะครับผม โอเคครับวันนี้ไปล่าเหนื่อยแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ
Been so long.